วันนี้จะมาบอกคำศัพท์ที่มีความหมายใกล้เคียงกัน แล้วก็เขียนใกล้เคียงกัน แต่ว่าใช้ต่างกัน มาดูกันนะคะ สองคำนี้ก็คือคำว่า lite แล้วก็ liten Lite อันเนี้ยมันหมายถึงว่าเล็กๆ น้อยๆ แต่มันหมายถึงการที่มันเป็นปริมาณเล็กๆ น้อยๆ เช่นว่าเราอาจจะเคยได้ยินคนสวีเดนพูดว่า lite grann lite grann แปลว่าเล็กๆ น้อยๆ ก็พอนะคะ เช่นสมมติว่าคุณอยากจะเสิร์ฟกาแฟเพิ่ม คุณอยากจะถามว่า Vill du ha mer kaffe? Vill du ha mer kaffe? คุณอยากได้กาแฟเพิ่มไหม บางทีคนสวีเดนที่เขาตอบเราเขาก็จะบอกว่า Tack lite grann Tack lite grann แปลว่าขอบคุณ เอาไม่เยอะ Lite grann เนี่ยมันคือเล็กๆ น้อยๆ ไม่ต้องเยอะ มันหมายถึงปริมาณ แต่ส่วนอีกคำหนึ่งนะคะ liten มีตัวสะกดก็คือตัว n ลงท้าย พูดถึงขนาด ขนาดที่มันเล็กไม่ได้เป็นขนาดที่ใหญ่ เป็นขนาดที่เล็ก และก็คำนี้จะใช้กับคำนามที่เป็นกลุ่มของ n ord แล้วก็เป็น obestämd form เช่นสมมติว่าเราจะพูดถึงหมาหนึ่งตัว หมาหนึ่งตัวนี้ก็คือ en hund และถ้าเราจะบอกว่าหมาตัวเล็กหนึ่งตัว ก็จะเป็น en liten hund en liten hund ถ้าจะบอกว่าแมวหนึ่งตัวและแมวตัวนี้เป็นแมวตัวเล็กนะ ซึ่งเราจะพูดว่าแมวตัวเล็กหนึ่งตัวก็จะเป็น en liten katt en liten katt เห็นไหมว่าอันนี้มันหมายถึงขนาด แปลว่าเล็กหรือน้อยแต่เป็นขนาด แต่ถ้าว่า lite อันนี้มันจะหมายถึงปริมาณ ปริมาณที่น้อยๆ หลายคนคงสับสนสองคำนี้แหละ แล้วก็อาจจะเคยได้ยินแล้วมันใกล้เคียงกัน เราเลยนึกว่ามันเป็นคำคำเดียวกัน แต่สองคำนี้ไม่ใช่คำเดียวกันนะคะ แล้วก็ใช้ต่างกัน แยกกันที่ว่ามันหมายถึงปริมาณหรือหมายถึงขนาดแค่นั้นเอง และถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยเขียนหน่อยนะคะว่าชอบหรือเขียนว่ามีประโยชน์ให้ครูวิทย์ได้รู้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดติดตามเพจครูบี่บี๋ Bibbi in Sweden ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ